สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานประจำเดือนกรกฎาคมสำหรับราศีกุมภ์ค่ะ July for Aquarius ค่ะ ไม่ว่าเราจะมีราศีพระอาทิตย์ ราศีพระจันทร์ ลัคนา หรือคนที่มาแอบดูพลังงานของกุมภ์ขอให้ได้รับคำแนะนำที่ดีที่เอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละบุคคลค่ะ เพียงแค่พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนจริงๆค่ะ ทุกๆอย่างที่เปิดขึ้นอาจจะพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว หรือพูดเรื่องปัจจุบันนี้ หรือพูดเรื่องอย่างที่ไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่รู้สึกว่าเนื้อหาไม่ค่อยตรงกับเราฝากปิดคลิปนี้ไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ หรือในอนาคตข้างหน้าค่อยมาเจอกันก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อไหร่ที่ถูกคลิปไหนดึงดูด มันมักจะมีสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเราอยู่ในคลิปนั้นจริงๆอย่างแน่นอนค่ะ อืม ถ้าหากว่าเราฝืนดูข้อมูลที่ไม่ใช่ของเราอะทุกๆความคิดของเรามันเอาไปเครียดแล้วเอาไปทำให้เกิดเรื่องราวอย่างที่เราไม่อยากให้มันเกิดได้ค่ะ ป่านเริ่มจาก Prism Oracle ค่ะ July for Aquarius ค่ะ Hunger ค่ะ Hunger พูดถึงได้ในหลายมุมมาก ถ้าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตธรรมดา อย่างเช่น ทุกๆวันนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นการที่เราควรจะรับความรู้เพิ่ม รับการดูแลตัวเราเองเพิ่ม เลือกที่จะเหมือนแบบ เสาะแสวงหากิจกรรมใหม่ๆ หรือการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับตัวเราเพิ่ม แล้วมันทำให้เราเหมือนแบบ ได้ทรงภูมิขึ้น ได้ดูแลร่างกายเรามากขึ้น อย่างการออกกำลัง อย่างการกินดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ หรือถ้าเป็นในทางจิตใจหรือจิตวิญญาณอะ มันคือการฝึกให้เราได้รับองค์ความรู้ที่เหมาะสม หรือเรากำลังสนใจอยากจะเรียนรู้ในมุมที่ เราไม่เคยลองเรียนรู้หรือ ยังไม่กล้าที่จะเรียนรู้ในสไตล์นี้ก็ได้ค่ะ อืม แต่เราต้องเชื่อมั่นตัวเองอะค่ะ ว่าไม่ว่าจะเป็นในมุมไหนก็ตามที เราจะได้ผลลัพธ์อย่างที่เราอยากได้ ถ้าหากว่าเราแน่วแน่กับการตั้งใจเรียน ตั้งใจทำ ตั้งใจกินดี ตั้งใจออกกำลังกาย ตั้งใจ เอ่อ เปลี่ยนทรงผมใหม่ อ่านหนังสือเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองปรับประยุกต์ดูว่ามันตรงกับเหตุการณ์ไหนของเรา เออ เมื่อไหร่ที่มันเริ่มมีความอยากว่าแบบ เออ ฉันอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ฉันอยากจะรู้อันนี้แล้วอะค่ะ ทำได้ตามความอยากได้เลย แต่ว่าอย่าท้อเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าท้อเราอาจจะหยุดกลางคัน แล้วมันอาจจะทำให้ ตัวเรารู้สึกไม่พอดีอะ ตัวเราอยากไปต่อ อยากไปต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม Shadowscape Tarot ค่ะ อู้ ใบแรกเป็น The Sun ค่ะ ค่อนข้างตรงกับ Hunger เนาะ แต่จะตรงไปในแง่มุมของการพัฒนาจิตใจ เปลี่ยนความคิดกันอยากมีความสุขเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอ่ะถ้าอยากมีความสุขจากการที่แบบมีหุ่นที่ดีขึ้นมันก็ได้ไง มันก็ไม่แปลก ต้องดูไพ่ใบอื่นควบคู่กันด้วยเนาะ แต่ว่า <laughs> ยังไม่เห็นมีใบอื่นร่วงมาเลยอะค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะ <laughs> อย่าให้ใบเดียวนะ High Priestess ค่ะ Wheel of Fortune Four of Swords กลับหัว Empress กลับหัวค่ะ Two of Cups กลับหัว อืม มันมีความอยากเปลี่ยนแปลง แต่ว่าภายใต้การอยากเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เราอยากเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเรา หรืออยากเปลี่ยนแปลงเพื่อเรื่องไหนอยู่ อืม อย่างเช่นเราอาจจะคิดว่าถ้าหากว่าฉันเปลี่ยนเป็นคนนี้ ฉันมีความรู้แบบนี้ ฉันกลายเป็นสมมุติให้ฟังเนาะ เป็นคนที่เรียบร้อยมากขึ้น หรือเป็นคนที่มีความกล้ามากขึ้น ฉันรู้สึกว่าจะทำให้ใครบางคนหรือกลุ่มสังคมนี้มองกับฉันในอีกมุมหนึ่ง ตรงเนี้ย ถามว่ามันเป็นแรงผลักดันในการเปลี่ยนแปลงของอควาในเดือนนี้ได้ไหม ก็ได้ แต่สิ่งที่เหมาะสมสำหรับการจะสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือการอยากเปลี่ยนตัวตนขนาดนี้อะค่ะ มันควรจะเป็นเพราะว่าเราอยากจะเปลี่ยนเพื่อให้ตัวเราเองมีความสุขกับตัวเรา เพื่อให้ตัวเราเองมีความรู้อยากที่เราอยากมีอยากมี ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีใครบอกว่าไปทำอย่างนั้นมาสิ ฉันจะได้รักเธอมากขึ้น ไปลองเรียนอันนี้มาสิ เผื่อฉันจะให้โอกาสการงานเธอมากขึ้น ในสไตล์นี้อะค่ะ ซึ่งถามว่ามันทำได้ไหม กับแบบที่ป่านบอกมาว่าเราเอาคนอื่นเป็นหลัก แล้วเราก็อยากจะไปให้ถึงเป้าหมายของเขาที่เขาตั้งให้กับเรา มันก็ได้อะค่ะ ถ้าหากว่าตัวเรามีความสุขในระหว่างที่เราทำตรงนั้น แต่ถ้าหากว่าเดือนนี้ เรารู้สึกว่า เรากำลังเหนื่อยกับการเปลี่ยนแปลง การอยากเป็นคนใหม่ การอยากพัฒนาทางด้านความคิดอารมณ์ ให้มีการปฏิบัติในมุมใหม่ หรือเราอยากจะแบบเปลี่ยนตัวตนอะ ถ้าหากว่ามันมีความเหนื่อย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำเท่าไหร่ มันก็ยังไม่ได้ดั่งใจเขา แล้วมันทำให้ใจเราไม่สบายอะค่ะ ป่านไม่เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สร้างความพัฒนา และสร้างการประสบความสำเร็จให้กับอควาในเดือนนี้เนาะ อืม เพราะว่า เราเป็น Empress กับหัวอะค่ะ เราเป็นคนที่รู้สึกว่าเรายังขาดอะไรบางอย่าง เรายังอยากมีอะไรบางอย่างเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นในมุมขององค์ความรู้จริงๆ หรือในมุมของการพัฒนาทัศนคติของตัวเองจริงๆก็ได้ แล้วเรารู้ด้วยว่า เราขาดการปฏิบัติ เราขาดการทำ สิ่งที่มันเหมาะสม แต่ในระหว่างที่เรารู้ว่าเราขาดการทำสิ่งที่เหมาะสมอะเราดันคิดถึงว่า เพราะเราไม่เหมาะสมแบบนี้ไง เพราะเรายังเป็นคนแบบนี้ไง คู่ที่ใช่ หรือคนรอบข้าง หรือ เพื่อนร่วมงานก็เลยยังไม่ approve หรือยังไม่ รู้สึกดี ยังไม่เลือกปฏิบัติตัวให้ดีกับเรากว่านี้กว่านี้ เพราะเรายังเป็นแบบนี้แล้วเรายังไม่ได้พัฒนาไง มันเห็นในมุมของการที่ มีปัจจัยอื่นเพื่อการเปลี่ยนแปลงนี้ของอควาค่ะ ป่านอยากจะให้ทุกๆการรักตัวเราเอง การอ่านหนังสือที่ใช่ การตัดผม การ เปลี่ยนวิธีแต่งหน้าใหม่สำหรับผู้หญิง <laughs> การออกกำลังกายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะค่ะ ป่านอยากให้ทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อ เพื่อเพราะว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไปได้ดีกว่าทุกๆวันนี้ที่เราดีอยู่แล้วสำหรับตัวเราอะค่ะ อืม ไม่เช่นนั้น มันจะเป็นการเหนื่อย เพราะว่าเราไม่เคยรู้หรอกว่าคนอื่น เขาต้องการอะไรจากเราอีก เขาอยากได้ยังไงอีก หรือบางทีเราเป็นคนนั้นให้กับเขาแล้ว เขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้ไม่อยากได้แบบนี้จากเรา แต่เขาอยากได้อย่างนี้จากคนอื่น แล้วมันเลยทำให้เราน้อยใจ มันเลยทำให้เราเสียใจว่าแบบ เราทำเพื่อเขาแต่เขาไม่คิดถึงเรา อืม Two of Cups กับหัว ยังบอกว่าในพลังงานของเรา มันยังมีคนที่ไม่เหมาะสมที่จะอยู่ ให้เราคิดถึง ให้เราเลือกเป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงหรือเพื่อให้เรารอคอยอยู่นิดๆหน่อยๆอะค่ะ บางทีบางคนมาเพื่อ เป็นจุดกระตุ้นให้เราเป็นคนที่ดีที่สุด แต่เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ดีที่สุดเพื่อเขาอีกอะค่ะ อืม ในสไตล์เนี้ยเนาะ เราอุตส่าห์ได้ The Sun เราได้ High Priestess เราได้ Wheel of Fortune แล้วอะค่ะ เราได้การเปลี่ยนแปลง ตามวิถีที่มันถูกต้องมากๆ แต่อยากจะให้เอะใจว่าเฮ้ยเรากำลังทำเพื่อตัวเราเองอยู่ บางทีเราชอบแอบคิดย้อนหรือเปล่าว่าแบบ อืม มาตัดผมทรงนี้แล้วเขาจะชอบไหมนะ สมมุติให้ฟังเนาะ หรือแบบ หืม ทุกวันนี้เป็นคนใจเย็นขึ้นขนาดนี้แล้ว เจอกันครั้งหน้าเขาจะว่ายังไงนะ เออ ตัดเรื่องของ อีกหนึ่ง ช้อยส์ อีกหนึ่ง คนที่เราพยายามจะเอามา relate หรือเอามาเปรียบเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเรากับการ กับการว่าแบบเราเป็นอย่างนี้แล้วคนอื่นจะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยออกไปหน่อยนึงค่ะ เดือนนี้มันเป็นการเดินในทิศทางใหม่ อย่างแข็งแกร่งมากๆ เพื่อให้เราได้ขึ้นมาเป็นคนที่เราชอบตัวเราเองที่สุด คนที่เราชอบความคิดวิธีคิดองค์ความรู้ใหม่ ทรงผม <laughs> ทำไมพูดทรงผมสามทีแล้ววะ เออ นั่นแหละค่ะ ตัวตนใหม่ๆ ชุดใหม่ หน้าตาใหม่ก็ได้ เราอาจจะแบบ ลอง ปรับประยุกต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีออร่าสดใสขึ้นมาจากตัวเราจริงๆอะค่ะ เราอุตส่าห์ได้เป็นคนใหม่แล้วอะ อย่า เอาผลลัพธ์ของเราไปคิดอีกว่า เฮ้ย เขาจะรู้สึกยังไงกับตอนนี้ที่เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่า เขาอาจจะไม่ได้ให้คำตอบอย่างที่เราคิดว่าเขาจะตอบ แล้วมันจะทำให้ใจเรามีความสุขขึ้น แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้น อืม เลย ไม่งั้นเราอยู่ในโหมดของการที่เราเสียใจได้อะค่ะ เมื่อเราพยายามตั้งใจทำอะไรสุดๆ ด้วยความอดทน ด้วยความพยายามของเรา แต่ว่า คนที่เรา หันไปหา แล้วเรารอคอยคำชม รอคอย คำ คำที่จะพูดดีๆ หรือทำให้เรารู้สึกดีกลับมา ถ้า ถ้าเราหันไปหาแล้วเราไม่ได้สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันทำให้ใจเราเจ็บ แล้วมันทำให้เรา รู้สึก เสียคุณค่า เสียเวลากับการเปลี่ยนแปลง แล้วมันไม่ได้ทำให้เรา พัฒนาต่อ ไม่ได้ทำให้เราเลือกที่จะดูแลตัวเราเองต่อ เพราะเรารู้สึกว่าทำไปก็ไร้เหตุผลแล้ว สิ่งที่เรารอคอยจะได้รับ เขาก็ตอบปฏิเสธและอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า ลองปรับประยุกต์ดูค่ะ ไม่ว่าสิ่งที่ทำให้เราเสียใจได้อะ เพราะเราจะถูกปฏิเสธอะ จะเป็นคน หรือจะเป็นผลสอบ หรือจะเป็นการ ถูกคำปฏิเสธจากโปรเจกต์ใหญ่ๆต่างๆนานาค่ะ เออ แค่เราทำให้ดีที่สุด แล้วเราพอใจในผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของตัวเรา อย่างเงี้ย ป่านรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมกว่าสำหรับอควาในเดือนนี้อะค่ะ อืม Wisdom of the Oracle ค่ะ เราได้ไพ่ใบใหญ่เยอะมากอะค่ะ มันเป็นเดือนของการปลดบล็อก การทำให้เราเอะใจ การทำให้เราเดินต่อไปอย่างแข็งแรงเพื่อตัวเรามากๆอะค่ะ แต่เราต้องทิ้ง อะไรบางอย่างที่ไม่เหมาะสม ใครบางคนที่ อยู่ตรงเนี้ย แล้วมันไม่ใช่ ไม่เหมาะสำหรับเราให้ได้สักนิดนึงค่ะ Higher Power ค่ะ กับ Unfinished Symphony สี่ หนึ่ง สิบ อาจจะเป็นเลขที่มีความสำคัญสำหรับใครบางคนหรือหลายๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่ค่ะ มันมีสิ่งที่อยากทำให้เราเอะใจ ไม่ว่าจะเป็น Hunger the Sun หรือ Higher Power ค่ะ พูดถึงการอยากจะตื่นรู้ การเอะใจว่าแบบ เฮ้ย ทำไปแบบนี้ เราได้ความสุขจริงๆสำหรับตัวเราไหม หรือ เอ๊ะ เรายังไม่สบายใจอยู่ เรายังมีทุกข์อะไรบางอย่างอยู่ แล้วเราอยากเปลี่ยนแปลง อืม ซึ่งทุกๆครั้งที่เราเอะใจ ป่านคิดว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่เราเอะใจว่า มันซ้ำทิศทางเดิมตลอดเวลาเลย มันซ้ำในมุมที่ว่าพยายามจะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่ทุกผลลัพธ์หรือทุกคำพูดที่ได้คืนกลับมาหรือ feedback ต่างๆที่ได้กลับมา ทำให้เรา รู้สึกว่าเราด้อยค่า รู้สึกว่าเราไม่พอเหมาะ รู้สึกว่าเรายัง ไม่ประสบความสำเร็จในมุมต่างๆ ทุกทีเลย เดือนนี้อาจจะเอะใจตรงนี้แรงหน่อย และอาจจะได้เอะใจตามคำแนะนำที่หน้าไพ่ขึ้นมาค่ะ อควาว่า เพราะว่าเราคิดถึงคนอื่นมากกว่า คิดว่าการกระทำครั้งนี้ การตั้งใจเปลี่ยนอะไรครั้งนี้มันเพื่อตัวเรา อืม ในสไตล์นี้ค่ะ ใช่ มาดูในเรื่องของความรักกันนิดนึงค่ะ ปิดท้ายที่ Romance Angel ค่ะ Worth waiting for ค่ะ Divine timing is at work in your love life กับ Make the effort Great love is worth taking the step you guide to take อืม เดือนนี้สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นเดือนของการที่เราหยุดคุยกับใครที่เคยคิดว่าเฮ้ยมีโอกาสจะเป็นแฟนหรือมีโอกาสสานสัมพันธ์มากๆ หรือใครที่เคยคุยคุยกันอยู่เริ่มหาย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 ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตามพลังงานของ The The Wheel of Fortune แล้วก็ของ Two of Cups เนาะ แต่ทีนี้อะค่ะ ถ้าหากว่าเรารู้ว่าแบบเออไม่เป็นไรไปก็ไปเหอะ เพราะมีคนที่เหมาะสมกว่ากำลังรอเราอยู่ในอนาคตข้างหน้า หรือเราก็รู้ว่าคนนี้ที่เข้ามาไม่ได้ตรงสเปคเราอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ แล้วเรามีคนที่เราอยากคุยด้วย หรือคนที่เรารู้สึกว่าถ้าได้เจอกับสเปคแบบนี้มันเหมาะสมสำหรับเรากว่า ก็ ให้เขาไปเถอะค่ะ <laughs> ในทิศทางที่เหมาะสมสำหรับเขา ในระหว่างเนี้ย มาพัฒนาตัวเราเองหรือมา เดินในทิศทางที่กำลังจะได้เดินและเหมาะสมสำหรับตัวเรามากกว่า อย่างเช่นได้เรียนรู้อะไรเพิ่ม อย่างเช่นได้ฝึก วิธีคิดฝึกปฏิบัติธรรมเพื่อเจริญปัญญาเปลี่ยนทัศนคติส่วนตัวของเราเพิ่ม เพราะว่าการเอาทุกๆความทุ่มเทที่มาทุ่มให้กับตัวเราอะค่ะ มันช่วยในเรื่องคู่ของอความากๆ มันอาจจะทำให้ระยะในการรอคอยคนที่เหมาะสมมันเข้ามาใกล้ และได้เจอกันไวขึ้นในสไตล์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Divine Timing หรือเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคนที่เราเคารพนับถือเขาจะส่งให้กับเราอะค่ะ มันไม่ตรงกับเวลาของโลกเนาะ เออ อย่างเช่น ถ้าเขาบอกว่า หนึ่งปีหนึ่งปีอาจจะแปลว่าเร็วมากๆของเขาแล้วก็ได้อะค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ไปยึดติดเลยว่าแบบนานจังยังไม่มาเลย หรือช้าจังเลย หรือเร็วไปจังเลยอะไรในสไตล์เนี้ย เขาจะจัดการให้ได้เจอในวันที่เหมาะสม ในระหว่างนั้นเราก็ทำนู่นทำนี่ในการที่เราจะต้องพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ อย่างที่ป่านเห็นว่าเราสนใจพัฒนาทางด้านใจกับจิตวิญญาณของเรา เป็นเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยก่อนก็ได้ค่ะ ป่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้เลยค่ะ ใครสนใจให้ป่านเปิดพลังงานส่วนตัวให้ข้อมูลอยู่ใน description box ค่ะ กลับมาทำงานเต็มรูปแบบแล้ว แต่ถ้าใครทักมาทาง ไลน์ อาจจะตอบช้ากว่าทาง Messenger Facebook หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม หน่อยนึงค่ะ ไว้เจอกันในเดือนหน้าหรือในคลิปอื่นๆนะคะ ฝากดูไลฟ์ต่างๆนานา แล้วก็ฝากติดตามกันได้ตลอดเวลาจริงๆค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ